สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิว BBgun นะครับ เป็นปืนลูกซองอีกรุ่นนะ benelli m3 นะครับ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยแล้ว ยาวๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ส่วน ลูกกระสุนก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวจะมาดูวิธีการใส่กระสุน วิธีการ reload กระสุนลูกซองนะครับเนี่ยเลยครับ ยัดเข้าไปในนี้เลยนะ ยัดเข้าไป ยัดไปจนเต็มนะ มันจะบรรจุได้ประมาณ สามสิบ นัดนะ สามสิบ นัด เต็มแล้วก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ยิงออก ครั้งละสามนัดนะครับ จัดลงไปในนี้เลย เรียบร้อย มาดูความแรงกัน ไอสัตว์เอ้ย กูบอกเลย ถ้าใครคิดจะเล่นในตัวนี้นะ มึงต้องเล่นกล้ามด้วยไอ้เหี้ย หากันโคตรเหนื่อยดู โอ้โห กว่ามันจะยิงได้ไอ้เหี้ย เออ เด็กๆ กูไม่แนะนำนะตัวนี้นะ สำหรับคนที่ชอบบริหารกล้ามนะ ไป เพราะมันเป็นลูกซองแบบไม่ใช่แบบตัวที่แบบว่า หางปุ๊บแม่งเด้งคืนเลยปะ ตัวนี้ใช้แบบกำลังแขนสุดๆครับ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นแหละเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ควย